เอ่อฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย <coughs> ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมนะครับหนึ่งจุดจุดสอง <coughs> กูจะรีบพูดทำไมในเอ่อ is land นะฮะ เย่ เย่ทุกคนรู้ ไอ พี กูหมดเลยอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย กูมีวิผมมีวิธี is land ฮะเย่ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ไป คนหายไปไหนกันเมื่อ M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  O R P G
เฮ้ย
กูจะกูจะวิ่งเร็วได้ไหมนะ ไม่ได้มันวิ่งเร็วเลย
เย็ด เฮ้ย พี่ตา
ว่า
เราไม่ต้องไปเติมหน้าเว็บครับ กดไอ้นี่แล้วใส่รหัสบัตรถูเท่านั้นแล้วมันก็จะได้เลย
อืม
นะ
ฮัลโหลแฟน
เก้าห้าวัน ข้อ
น้ำทะเล ดาเมจ เฮ้ย เกาะใครวะ เต็มไปหมดเลยเหี้ย มีลาวา ลาวาไว้ทำอะไรดีวะ ปั๊มหินใช่ปะ
อืมปั๊มนี่ไง ฆ่าตัวตายแม่งไอ้ตัด
เออ แล้วเราจะเอาเพื่อน ยังไงวะ มาดิดิ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ เออ I S เอ่อ I N V I T E แล้วก็
ชื่อชื่อน้องว่ะ
ชื่อน้องน่าจะชื่อน้องอะชื่ออะไร
ดากอนบอลแต่เท่านั้นแหละ
ชื่อมึงยาวมากไหนวะ
ก็เขียนว่าดากอนก่อนดิ นั่นแหละ
รับสิครับ
ทับ I S
S A C C E P T
A C C T E P T
นั่นเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยได้วะได้วะ เย็ด
เอาของ
เออ ของของกูนี่หว่าไอ้ยมึงจะโดชุด เอาเอาไปเถอะชุดอะ ขุดไม้ดีกว่าวะไอ้ต่อย ไอ้เฮ็ดแป๊บนึงนะ
เออ ไอ้เหี้ย
มึงจะโดดลงไปทำไมอะ ลองพับ ไอ เอส ดิ
ได้ได้มันก็กลับมานี่ไง
อ๋อเหรอ
แกงแม่ง
เฮ้ยอย่านะ
มึงดูก่อนดูกันมันก็ต้องมาแย่งของ
มันตีตีก็ได้ปะ ไม่ได้ปะ
ติ๊กติ๊กจกครับ
เออ โอเค งั้นขอหยุดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แอะ อีกแล้ว กูล่วงอีกแล้ว สองรอบแล้ว โอเค งั้นขอ จัดการกับเกาะให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาอัดกันวันหน้าแล้วกันฮะ เอาคลิปนี้ ไปแล้ว หวบ
เฮ้ย เร็วเร็ว